ใช้คอมใช้ Smartphone กันอยู่ทุกวัน แต่ถ้าใช้ไม่ระมัดระวังเดือดร้อนแน่ แล้วจะใช้ยังไงล่ะ ให้ปลอดภัยจากไวรัสมัลแวร์และอันตรายอื่นๆ เรื่องที่คนยุคดิจิทัลต้องรู้ สวัสดีค่ะ พบกันใน Digital Thailand กับเอิญ Panraphee ทุกวันนี้เราก็ใช้คอมใช้มือถือใช้แท็บเล็ตกันอยู่เป็นประจำ เรื่องดีนะมีเยอะแน่นอนค่ะ แต่ว่าเรื่องร้ายๆ ก็มีอีกเพียบเช่นกัน หนึ่งในเรื่องที่หลายคนมองข้ามแล้วก็ไม่ค่อยระมัดระวังกันก็คือเรื่องของไวรัสมัลแวร์นะคะ ซึ่งก็มาได้ทั้งในคอมพิวเตอร์ในมือถือและในแท็บเล็ตเลยค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นตัวร้ายของการใช้อุปกรณ์ไอทีเลยนะคะ มาสร้างความเสียหายให้กับเราได้ตั้งแต่มารบกวนการใช้งานให้ไม่เป็นปกติ มาทำลายข้อมูลของเรา มาแอบขโมยข้อมูลของเรา หรือทำลายระบบของเราสารพัดความเสียหายรวมไปถึงอาจจะมาเรียกค่าไถ่ข้อมูลของเราเลยก็ได้ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหาย วันนี้เอิญรวบรวมสารพัดวิธีสแกนแล้วก็ป้องกันไวรัสมัลแวร์มาฝากกันค่ะ ขอเริ่มกันที่ของใกล้ๆตัวก่อนอย่างโทรศัพท์มือถือที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน มาเช็คกันหน่อยนะคะว่ามีแอปแฝงมัลแวร์หรือเปล่า โดย Google เองก็ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับปัญหาแอปที่แฝงมัลแวร์ จึงได้เปิดตัว Google Play Protect ในงาน Google I/O มาตั้งแต่ปี 2017 แล้วล่ะค่ะ เพื่อที่จะตรวจเข้มแอปต่างๆ ที่ติดตั้งบน Smartphone และหยุดการระบาดของมัลแวร์ที่แฝงตัวมาในแอปต่างๆ ใครที่ใช้มือถือ Android อยู่ มาดูวิธีการตรวจสอบด้วย Google Play Protect ดังนี้นะคะ ขั้นแรกเราเข้าไปที่โหมดการตั้งค่าของมือถือเราซะก่อน จากนั้นก็เลือก Google แล้วก็ให้เลือกความปลอดภัยหรือ Security ก็จะเห็นข้อมูลต่างๆ ค่ะ ซึ่ง Google Play Protect นี้จะอยู่ด้านล่างสุด โดยข้างล่างก็จะเขียนอัปเดตการทำงานไว้ ว่ามีการสแกนเมื่อกี่วันมาแล้ว ซึ่งเราก็สามารถเข้าไปตรวจสอบให้แน่ใจได้เลยนะคะ ว่าแอปในมือถือของเราปลอดภัยจริงๆไหม เห็นไหมคะ โลโก้สีเขียวมีติ๊กถูกพร้อมข้อความว่าไม่พบปัญหา ถ้าเห็นแบบนี้ก็วางใจได้ค่ะ แต่ถ้าหากมือถือของเรายังไม่มีการตั้งค่าการตรวจสอบ ก็ต้องไปเปิดให้มีการตรวจสอบกันด้วยนะคะ โดยกดที่สัญลักษณ์ฟันเฟือง นี่ไงคะ เราเปิดสวิตช์ให้เป็นสีเขียวไว้แล้ว ทั้งหัวข้อสแกนแอปด้วย Play Protect และหัวข้อปรับปรุงการตรวจหาแอปอันตราย เดี๋ยวเราลองกดปิดระบบดูนะคะ นี่ ระบบขึ้นเตือนเลยค่ะว่าให้เราเปิดการสแกนด้วย Play Protect เตือนกันขนาดนี้เปิดไว้เลยค่ะ จะได้สบายใจทั้งมือถือและตัวเราค่ะ และถ้าพบแล้วว่าเป็นแอปอันตรายหรือว่าแอปแฝงมัลแวร์ก็ตัดใจลบทิ้งไปเลยค่ะ อย่าให้อยู่ในมือถือของเราจะปลอดภัยกว่านะคะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ใช้ได้ทั้งผู้ใช้ Android แล้วก็ผู้ใช้ iOS นั่นก็คือการดู
ซึ่งจะโหลดแอปแต่ละครั้งสิ่งที่ต้องเลื่อนลงมาดูอีกอย่างนอกจากคำอธิบายและการใช้งานของแอปนั้นแล้ว อย่าลืมดูคอมเมนต์จากผู้ใช้งานจริงกันสักหน่อยนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไง มีปัญหาไหมกับแอปนี้ บางทีอาจจะมีคอมเมนต์เตือนไว้แล้วว่าแอปนี้เป็นอันตราย อย่าโหลดเลย แอปนี้เป็นมัลแวร์ หรือจะลอง search ชื่อแอปทาง Google ดู แล้วลองดูว่ามีใครมาเขียนเกี่ยวกับแอปนี้ไว้ว่ายังไง อันตรายหรือเปล่าก็จะได้ระวังกันไว้นะคะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีช่วงหนึ่งจำกันได้ไหมคะ ที่แอป Clubhouse ยังมีให้ใช้เฉพาะผู้ที่ใช้ iOS เท่านั้นบน Android ยังไม่มีแต่ตอนนี้มีแล้วนะคะ แต่ในตอนนั้นเนี่ยโอ้โหหลายคนอยากจะใช้ Clubhouse แล้วก็มีคนไปแนะนำบอกว่าให้ไปโหลดแอป .apk หรือมันก็คือแอปที่อยู่นอก store นั่นเองค่ะ ให้ไปโหลดมาแล้วก็เอามาลงเครื่อง มันก็เล่น Clubhouse ได้อยู่นะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะตามมาด้วยอันตราย เพราะว่าเราเนี่ยก็แนะนำมาโดยตลอดนะคะว่าพวกแอปที่เป็น .apk หรือว่าการไปดาวน์โหลดแอปนอก store เนี่ยเสี่ยงมากที่อาจจะได้รับไวรัสมัลแวร์หรือว่าอันตรายแฝงมาด้วย แต่ถ้ามีความจำเป็นมาก ๆ แล้วก็อยากจะโหลดแอป .apk หรือว่าแอปนอก store กันจริง ๆ ก่อนจะติดตั้งต้องนำไปสแกนก่อนนะคะ วิธีง่ายๆ ก็เข้าเว็บ virustotal.com เว็บสแกนไวรัสแบบออนไลน์ ไม่ต้องติดตั้งให้เปลืองพื้นที่มือถือด้วยนะคะ เมื่อเข้ามาในเว็บปุ๊บ ก็กดที่ปุ่ม choose file แล้วก็เลือกไฟล์ .apk ที่อยู่ในเครื่อง เรียบร้อยแล้วก็กดปุ่ม confirm upload ระบบก็จะทำการสแกน พอเสร็จปุ๊บ ก็จะโชว์ข้อมูลการสแกนมากมาย ให้เลื่อนไปที่หัวข้อ summary ซึ่งก็จะสรุปว่าไฟล์นี้มีไวรัสมัลแวร์หรือไม่ ถ้าเขียวแบบนี้แสดงว่าไฟล์นี้ปลอดภัยไม่มีไวรัสมัลแวร์ค่ะ ซึ่งเราก็สามารถสแกนไวรัสจากไฟล์ที่เราโหลดมาได้ทั้งบนมือถือและจากคอมพิวเตอร์เลยนะคะ แต่ก็ยังขอย้ำกันอีกทีนะคะว่า เราไม่สนับสนุนให้โหลดแอปหรือว่าไฟล์ .apk มา install ไว้ในเครื่องอยู่ดีค่ะ เพราะว่าถึงเราจะสแกนแล้ว แต่มันก็ยังเสี่ยงอยู่ดี ใช่ว่าจะปลอดภัยนะคะ ทางที่ดีก็อย่าโหลดเลยดีกว่าค่ะ และแถมกันอีกนิดเกี่ยวกับการใช้แอปบนมือถือ ที่เดี๋ยวนี้เนี่ยเราก็ใช้แอปธนาคารกันอยู่บ่อยๆนะคะ แล้วจะใช้ยังไงให้ปลอดภัยล่ะ ในเมื่อทุกวันนี้เนี่ยการใช้แอปธนาคารสะดวกสบายมากๆ แต่ก็กลายเป็นช่องทางที่เหล่ามิจฉาชีพก็มาจ้องเหมือนกัน ที่จะมาคอยสวมรอยเราแล้วก็แอบขโมยเงินในบัญชีของเราออกไป มิจฉาชีพเนี่ยก็น่ากลัวพอๆกับไวรัสเลยนะคะ
ธนาคารแห่งประเทศไทยได้เผยแพร่ข้อมูลการใช้ online banking ให้ปลอดภัย โดยได้แบ่งเป็นก่อนใช้และขณะใช้ เรามาเช็คไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนใช้ online banking ควรจะตั้งรหัสเข้ามือถือ หรือรหัสล็อกหน้าจอมือถือนั่นเองนะคะ เพราะถ้าใครเนี่ยแอบเอาไปเข้าแอปธนาคารจากมือถือของเราก็ต้องผ่านรหัส 2 ด่าน ก็คือด่านรหัสล็อกหน้าจอของเรา และด่านรหัสแอปธนาคารที่ทุกแอปเนี่ยก่อนจะทำธุรกรรมอะไรก็จะต้องถามรหัสผ่านตลอดอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นรหัสผ่านต่างๆ ก็ไม่ควรบอกใครให้รู้นะคะ รู้แค่เราคนเดียวก็พอแล้ว แต่ถ้าคุณแม่บ้านขอ อันนี้ก็แล้วแต่คุณพ่อบ้านจะตัดสินใจเลยนะคะ ใช้รหัสที่คาดเดายาก คือไม่เป็นคำหรือเลขเรียงกันนะคะ ผสมผสมกันระหว่างอักษรและตัวเลขดีที่สุดค่ะ ไม่ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์เถื่อน แล้วยิ่งเป็นแอปนอก store หรือเป็นแอปที่เราไม่รู้จัก อย่าโหลดเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะเสี่ยงเป็นพวกแอปแฝงมัลแวร์หลอกขโมยข้อมูลได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมใช้โปรแกรมป้องกันสแกนไวรัสที่ถูกกฎหมาย เพื่อช่วยตรวจสอบสแกนไวรัส สแกนมัลแวร์ ซึ่งถ้าอยากรู้ว่ามีแอปหรือว่าโปรแกรมสแกนไวรัสอันไหนที่น่าเชื่อถือได้ สามารถดูได้ในรายการ Digital Thailand ตอนระวังภัยร้ายที่มาจาก iMessage SMS ข้อความไลน์เรื่องไกลตัวที่คุณอาจไม่รู้ตัว ทางเว็บไซต์ it24hrs.com นะคะแล้วก็ไม่ควรใช้แอปธนาคารบนอุปกรณ์ที่ root หรือว่าเครื่องที่ jailbreak มาแล้วค่ะ นอกจากนี้ก็ควรจะจำกัดวงเงินการทำธุรกรรมต่อวัน อย่างเช่น อาจจะตั้งค่าไว้ว่าวงเงินที่ใช้ได้วันนี้ 20,000 บาทเท่านั้น เพราะหากแฮกเกอร์สามารถแฮกบัญชีของเราได้ การจำกัดวงเงินทำธุรกรรมต่อวันก็จะช่วยป้องกันการปล้นเงินหมดบัญชีได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ และสุดท้ายก็ต้องรู้ว่าทางธนาคารไม่มีนโยบายส่ง SMS อีเมล เพื่อให้ดาวน์โหลดแอป หรือเข้าสู่ระบบผ่านทางออนไลน์ หากมีลิงก์ของธนาคารเพื่อกรอกรหัสต่างๆ ให้คิดไว้ก่อนนะคะว่าเป็นเว็บปลอม ไม่มั่นใจจริงๆ แนะนำให้เดินไปถามกับเจ้าหน้าที่ที่ธนาคาร หรือว่าโทรหา call center ธนาคารเลยจะปลอดภัยที่สุดค่ะ
และนั่นก็คือสิ่งที่ควรทำก่อนใช้ online banking หรือว่าธนาคารออนไลน์หรือว่าแอปธนาคารทั้งหลายเพื่อความปลอดภัยนะคะ คราวนี้มาดูระหว่างใช้งานกันบ้างค่ะ ในตอนที่เราใช้ online banking หรือว่าธนาคารออนไลน์ เราควรจะข้อ 1 เปลี่ยนรหัสอย่างสม่ำเสมอ อาจจะเปลี่ยนทุกๆ 3-6 เดือนก็ได้นะคะ ที่สำคัญเปลี่ยนแล้วก็ต้องจำให้ได้ด้วยนะคะ ข้อ 2 ออกจากระบบหรือว่า log out ทุกครั้งหลังเสร็จการใช้บริการธุรกรรมออนไลน์เพื่อความปลอดภัย ข้อ 3 ไม่ควรใช้ฟรี Wi-Fi ในการทำธุรกรรมการเงิน ควรใช้เน็ตมือถือ 3G 4G 5G ของเราจะปลอดภัยกว่า ข้อ 4 หมั่นตรวจสอบธุรกรรม เช่น รายการโอนเงิน ยอดเงินคงเหลือ ยอดบัตรเครดิตว่ามีรายการใดผิดปกติหรือเปล่า อย่างเช่นกรณีที่รายการเราก็เคยนำเสนอไปแล้ว ของอาจารย์ตู่ที่จับได้ว่ามียอดบัตรเครดิตแปลกๆ จนสืบสาวหาความจริงได้ว่าที่แท้ก็มีแก๊งมิจฉาชีพแอบส่งบิลเรียกเก็บเงินในบัตรเครดิตของอาจารย์ตู่ อยากจะรู้เรื่องราวการสังเกตการเช็คการเอาตัวรอดจากมิจฉาชีพยุคดิจิทัลที่เราก็เคยนำเสนอไปแล้วนี้ ลองไปดูได้ในรายการย้อนหลัง Digital Thailand ตอนเตือนภัย scam ถูกรางวัลจาก iPhone จากมิจฉาชีพ เรื่องจริงจากคุณครูผู้เกือบตกเป็นเหยื่อ ทางเว็บไซต์ it24hrs.com นะคะ หรือจะลองไปค้นหารายการย้อนหลังตอนนี้ในแอป CH3 Plus ก็ได้ค่ะ ข้อ 5 พิมพ์ URL เองถ้าจำเป็นต้องเข้าเว็บไซต์ธนาคาร ขอให้เราจำและพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ธนาคารที่เราจะใช้บริการนั้นๆ และพิมพ์ให้ถูกต้องด้วยตัวเองดีกว่านะคะ เพราะว่าบางทีเว็บธนาคารปลอม หน้าตาเหมือนกัน โลโก้ถอดแบบมาเลย แต่ URL สะกดไม่เหมือนกัน บางทีเราได้รับ URL มาดูผ่านๆดูเผินๆอาจจะดูคล้ายๆ กดเข้าไปอาจจะพาไปเว็บ phishing เว็บธนาคารปลอม หลอกปล้นเงินเราก็ได้ ฉะนั้นพิมพ์เข้าไปเองและพิมพ์ให้ถูกสะกดให้ถูกอันนี้ชัวร์กว่าค่ะ ข้อ 6 หากพบลิงก์ที่น่าสงสัย ให้ติดต่อธนาคารที่เราใช้บริการทันทีเลยนะคะ ข้ามฝั่งจากมือถือมาดูส่วนของคอมพิวเตอร์ที่หลายๆคนก็ใช้กันอยู่บ้างนะคะ มาดูวิธีสแกนไวรัสมัลแวร์บนคอมพิวเตอร์กันบ้าง
ถ้าคอมของเรามี Windows 10 ก็จะมีโปรแกรมที่ชื่อว่า Microsoft Defender ที่สามารถป้องกันมัลแวร์แล้วก็ไวรัสที่เป็นอันตรายต่อเครื่องของเราได้นะคะ สแกนยังไง เปิดคอมพิวเตอร์หรือว่าเปิดโน้ตบุ๊กแล้วก็ทำตามด้วยกันเลยค่ะ พิมพ์ที่ช่อง Search ที่ใช้ค้นหาโปรแกรม โดยพิมพ์ค้นหาคำว่า Windows Security เข้าไปที่ Virus and Threat Protection เลือก Scan Options จากนั้นก็เลือกที่ Microsoft Defender Offline Scan คลิกที่ปุ่ม Scan Now ระบบก็จะขึ้น pop-up เตือนให้เราเซฟงานต่างๆ เพราะเครื่องกำลังจะรีสตาร์ทก่อนเริ่มสแกน เซฟงานเรียบร้อยก็ให้คลิกสแกนไปเลยจ้า จากนั้น Windows 10 ก็จะทำการรีบูตเครื่อง และการสแกนมัลแวร์แบบออฟไลน์ พร้อมแสดงความคืบหน้าของการสแกนแบบออฟไลน์จนกว่าจะเสร็จนะคะ ซึ่งการสแกนทั้งหมดก็ใช้เวลาประมาณ 15 นาที ย้ำอีกทีนะคะ ก่อนจะกดปุ่มสแกนอย่าลืมบันทึกงานให้เรียบร้อย และเผื่อเวลาตอนสแกนไวรัสเอาไว้ด้วยนะคะ
เทคโนโลยีก็มีการอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆนะคะ เรื่องของไวรัสมัลแวร์แล้วก็ภัยอันตรายต่างๆ บนโลกโซเชียล บนโลกออนไลน์ หรือว่าการใช้อินเทอร์เน็ต การใช้คอมพิวเตอร์ การใช้อุปกรณ์ไอทีทั้งหลาย ก็มีการอัปเดตเช่นเดียวกันค่ะ เรียกได้ว่าโจรเนี่ยเขาก็ทันตลอดเวลานะคะ เผลอๆเขาจะทันสมัยกว่าเราด้วย ซึ่งนอกจากเรื่องราวดีๆ ที่จะทำให้เราใช้ชีวิตยุคดิจิทัลได้อย่างมีคุณภาพ และมีความสุขมาบอกกันแล้ว เรื่องเตือนภัยเราก็จะคอยมาบอกกันเสมอๆด้วยค่ะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ